สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel ใหม่ Money Secret นะครับผมเรามาเริ่มต้นข่าวที่ข่าวของ Bitcoin เลยนะ ข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีแต่ข่าวร้ายนะครับของทาง Bitcoin นะครับผมหาข่าวดีของ Bitcoin ไม่เจอเลยนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยจริงๆนะครับนายสตีฟแฮงค์นะครับศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินและเขาคนนี้เนี่ยนะครับยังเป็นผู้ช่วยปฏิรูประบบการเงินของหลายๆประเทศอีกด้วยนะครับนายสตีฟเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่ประเทศเอลซัลวาดอร์จะใช้บิทคอยน์อย่างถูกกฎหมายเป็นประเทศแรกของโลกโดยนายสตีฟเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีและกล่าวว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับถึงแม้ว่าเอลซัลวาดอร์จะประกาศให้บิทคอยน์มีสถานะทางการเงินอย่างถูกกฎหมายแต่บิทคอยน์จะยังคงไม่ถูกใช้ในการทำธุรกรรมประจำวันเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของประเทศเอลซัลวาดอร์ไม่เอื้ออำนวยและนอกจากนี้ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมของบิทคอยน์จะค่อนข้างสูงเมื่อแปลงเป็นดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นสกุลเงินที่เอลซัลวาดอร์ใช้เพราะประเทศเอลซัลวาดอร์ไม่มีสกุลเงินของตนเอง นายสตีฟยังบอกด้วยว่าปัญหาใหญ่ของคริปโตโดยทั่วไปคือเราไม่สามารถแปลงเป็นเงินที่ถูกกฎหมายที่แท้จริงซึ่งใช้งานได้ในราคาถูกและรวดเร็วนายสตีฟยังยกตัวอย่างอีกประเทศโดยเขาได้แชร์บทความบน Twitter ที่เขียนโดยนายเทเรนซ์ ซิมวาราผู้เขียนข่าว บิทคอยน์ ดอท คอม ซึ่งบทความนี้ได้อธิบายว่าธนาคารกลางของไนจีเรียได้มีการหารือกันเรื่องที่จะใช้สกุลเงินดิจิทัลให้ทันภายในสิ้นปีนี้แต่นายสตีฟเขามีความคิดเห็นพ่วงในบทความนี้ว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจพังพินาศเหมือนกับประเทศเอลซัลวาดอร์ นายสตีฟคนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับคณะกรรมการสกุลเงินหรือ Currency Board ที่อิงสกุลดอลลาร์สหรัฐก็เพราะว่าเขาทำงานสายนี้มานานมากนะครับซึ่งคณะกรรมการสกุลเงินคือหน่วยงานทางการเงินที่ออกสกุลเงินท้องถิ่นที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยสกุลเงินสำรองต่างประเทศและสามารถแปลงได้อย่างอิสระด้วยสกุลเงินสำรองต่างประเทศที่อัตราแลกเปลี่ยนคงที่นอกจากนี้นะครับนายสตีฟยังเคยทำการวิจัยเกี่ยวกับกระบวนการพึ่งพาเงินดอลลาร์โดยที่ประเทศหนึ่งแทนที่สกุลเงินในประเทศด้วยสกุลเงินต่างประเทศที่มีเสถียรภาพเช่นดอลลาร์และสร้างระบบการเงินอัตราแลกเปลี่ยนคงที่โดยพฤตินัยระหว่างสองประเทศและหนึ่งในประเทศที่ใช้วิธีนี้คือเอลซัลวาดอร์แต่ตอนนี้เอลซัลวาดอร์กำลังแยกตัวไปใช้บิทคอยน์พร้อมๆกับกระบวนการพึ่งพาเงินดอลลาร์ และต่อมานะครับเป็นของทางจีนนะ การกวาดล้างคริปโตในจีน เริ่มส่งผลทำให้ราคาคริปโตต่างๆ มีการปรับตัวลดลงเป็นอย่างมาก และทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะครับ เป็นผลมาจากการกวาดล้างเหมืองคริปโตของทางการจีนที่มีความดุดันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โดยเหมืองของจีนเนี่ยนะครับ มีสัดส่วนเกือบร้อยละแปดสิบของการค้าขายคริปโตทั่วโลก แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลายมณฑลได้มีการสั่งให้ปิดเหมืองลงนะครับ เนื่องจากทางปักกิ่ง หันมาจับตาดูอุตสาหกรรมนี้อย่างเฉียบขาดมากขึ้นนะครับผม และจากรายงานเจ้าหน้าที่ในมณฑลเสฉวนได้สั่งปิดเหมืองไปแล้วถึง ยี่สิบหก แห่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และมีรายงานว่าประกาศดังกล่าวสั่งให้บริษัทพลังงานหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเหมืองคริปโตทั้งหมดภายในวันอาทิตย์ และทางการจีนได้ประกาศว่าจะกวาดล้างอย่างสมบูรณ์ และสั่งให้รัฐบาลท้องถิ่นดำเนินการสืบสวนแบบปูพรมเพื่อค้นหาและปิดกิจการที่น่าสงสัยว่าจะเป็นเหมืองคริปโต ทั้งนี้นะครับมณฑลเสฉวนเป็นหนึ่งในฐานที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการขุดในประเทศจีน และเป็นที่ตั้งของเหมือง cryptocurrency จำนวนมาก ซึ่งต้องใช้พลังงานมหาศาลจากพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำราคาถูก และจากรายงานใน Global Times ของรัฐ การปิดเหมืองในมณฑลเสฉวนได้ส่งผลให้มีการปิดมากกว่าร้อยละเก้าสิบของความสามารถในการขุดบิทคอยน์ของทั้งประเทศนะครับ รัฐบาลจีนได้หันมาเข้มงวดกับคริปโตเพื่อขจัดความเสี่ยงทางการเงินจากการเก็งกำไร และถ้าหากย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มูลค่าของบิทคอยน์ได้มีการปรับตัวลดลงหลังจากสมาคมทางการเงินของจีนสามแห่งได้ออกมายืนยันอีกครั้งว่าห้ามสถาบันการเงินให้บริการ cryptocurrency และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าว cryptocurrency ในวันนี้นะครับ ส่วนเนื้อหาข่าวผมนำมาจาก Post Today นะครับผม ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจีนกัดไม่ปล่อยจริงๆนะครับ และเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ผมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ